นี่นะคะ เราก็จะเอาขนุน แบบนี้เนาะ แล้วเราก็จะเอาข้าวเหนียวที่เรามูนไว้นะคะเพื่อนๆ ใส่ไว้ ใส่ลงไปนี้เลย ให้เต็ม นี่นะคะ น่ากินไหมคะ เราก็จะเอามาวางไว้ที่ นี่นะคะ ที่จานเนาะ นี่ค่ะ ข้าวเหนียวมูน ขนุนข้าวเหนียวมูนค่ะ อร่อยค่ะ สวัสดีค่ะ เดี๋ยววันนี้เราจะมาทำข้าวเหนียว ขนุนยัดไส้ข้าวเหนียวมูนนะคะเพื่อนๆ นี่ ขนุนเราก็เนื้อสวยๆ ดู งาม ทั้งหนา ทั้งกรอบ ทั้งหวาน นี่เนาะ ข้าวเหนียวมูนแล้วก็มูนเองนะคะเพื่อนๆ นี่ดู ยังไม่เอาไอ้ใบเตยออกเลยเนาะ นี่นะคะ เราก็จะมาเอาข้าวเหนียวยัดเข้าไปนี่เนาะ ที่เขาทำขายก็แพงนะคะเพื่อนๆ เรามีขนุนแล้วก็มีข้าวเหนียว เนี่ยนะคะ เราก็จะยัดให้สวยงาม นี่เนาะ นี่นะคะ เนี่ยนะคะ แล้วเราก็จะนำมาวางไว้ในจานเนาะ นี่นะคะ เดี๋ยวเราจะทำอีกนะคะเพื่อนๆ นี่นะคะ เราก็จะ นี่เนาะ แล้วเราก็จะเอามาวางที่ถ้วยจานแบบนี้นะคะ ขนุนก็หวานนะคะเพื่อนๆ ข้าวเหนียวเราก็มันเนาะ หวาน ทั้งหวานทั้งมันเลยนะคะ ทำเองนะคะเพื่อนๆ ง่ายๆ โอ้ย น่ากิน น่ากินค่ะ ดู ข้าวเหนียวก็มาหวานมัน ขนุนก็หวาน นี่นะคะเพื่อนๆ นี่นะคะเพื่อนๆ น่ากินไหมคะ อร่อยค่ะเพื่อนๆ นี่ค่ะ ถ้ามีน้ำกะทิ เราไม่ได้ทำน้ำกะทิมาราดอะเนาะ ทำกินเองนะคะเพื่อนๆ เราไม่ได้ใส่น้ำกะทิราดหน้า แค่นี้ก็อร่อยแล้วเนาะ คลิปนี้ก็เท่านี้นะคะเพื่อนๆ